พี่น้องครับมาแล้วครับขั้นแรกของวันนี้นะครับ คันที่สองครับ อ้าวสบายดี
ปาดี
เออ สโลปไปใช่อ่ะ เขาบ่ไปจอด ขั้นนะขั้นไฟ ขั้นธนดลบ่
ฮะ
ขั้นไฟครับธนดลบ่
อันพ่อยังกล่องที่ว่า
คนใหม่บ่อ๋อก็หอดก้อนหมูสนุกว่ะ ครับผม ฮะ ครับครับพอยาก นี่ครับพี่น้อง ที่ว่าเขากำลังมานะครับ มาแล้วสองคันนะครับ ตอนนี้ <coughs> ฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงทานครับ มามามา
กล้องกาบ่ชัดปานใด
อ่ะโอเคขอบคุณครับ อันนี้รถรอแห่นะครับนี่ ช่วงบ่ายๆนะครับก็จะแห่ พี่น้องกำลังแห่นะครับ อุ้ยร้อน เอาเอานะครับ อากาศอ้าวอ้าวครับ รถจอดไสอ่ะ บรูนอนเพิ่งตื่น ครับพี่น้องครับบรรยากาศนะครับ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ โอ้ย ซื้อหลายแล้ว
สามสิบล้านสิบล้านวิวทีเดียว
สุดยอดเลย เลขสวยๆทั้งนั้นเลย มีแต่เลขสวยๆเนาะนี่เนาะ ห้าเก้าเก้าห้า ไปซื้อหลายแล้ว บรรยากาศครับ ครับพวกพระเอกเข้ามาจังหน่อย ไม่มีเงินซื้อหลาย ไปไหนอ่ะ สวัสดีครับ เรียบร้อย
ผมมาก่อนเพื่อนเรียบร้อยเลยไหมครับ
นะครับ <coughs> คือมาหอดก่อนหมู่
ฮะ
คือมาหอดก่อนหมู่
ผมบอกแล้วครับ
ฮะ
รถสมบูรณ์แล้วครับ
อ๋อ จวดเลยแมันบ่ แจ๋ว
ผมจวดแล้วไม่เลยผมแล้วผมเรียนแค่หกสิบแปดสิบหกสิบแปดสิบอะไรมันซากอะซากเร็วเร็ว
อืม
ก็ไปเรื่องผมมันก็ปกติของผมรถผมบูรณ์แล้วรถสมบูรณ์ก็บอกกล้ามากเนาะ
สุดยอด สุดยอด โอ้ยหอน เอ้า
มึงเลยสัมบัติผมมึงเนาะ ตึกกับผมเลยวิ่งมึงเลยดิสิบกว่าปีเลย
อืม มาแล้วนะครับ
ต้องจับพี่ต้องจับเลย
แล้วก็มี คุณตา วิลาติยา อีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็มีคุณตาอำนาจมามงคลนะครับ อีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ นะครับโอ้ พี่น้องขอบคุณนะครับร้อยร้อยครับก็ขอให้ท่านที่ของผมที่ในงานนี้ ที่เป็นที่มีแต่ความสุขเด้ออยู่ลูกของยืนเป็นลูกโตลูกใจ อยู่กับลูกหลานไป
สวัสดีครับ พ่อก็น่าจะจอดนี่ครับกว่า โอ้ยเนาะ ตายแล้วก็เหลือแต่กระดูกพี่น้องเอ้ยไผกระได เอ้ายามอยู่กับ มวลมีความสุขไป อย่าคิดอะไรมากมาย อย่าไปคิดอะไรมากมาย นะ ทีมงานกำลังเริ่มทยอยทยอยมานะครับ วันนี้เป็นงาน นี่ บ่เอาดอกครับซื้อแล้ว แม่ค้าขายลอตเตอรี่ หลายกว่าอันหมอลำครับพี่น้อง มาถึงก็กางเต็นท์ มาอีกแล้วหนึ่งคันครับ เที่ยงครึ่งครับตอนนี้
ครับ ผมก็จะขอประกาศรายชื่อในนามท่านที่บริจาคนะครับ ต่อจากคุณวิไลศรีรักษานะครับ เรียกศรีรักษานะครับ หนึ่งร้อยบาท คุณตาสายตาวงกล้องหนึ่งร้อยบาท คุณตาสุระพงไวยบ้านติดต่อหมู่เก้าอีกหนึ่งร้อยบาท คุณตาทวินศิรัตยาบ้านติดต่อหมู่หนึ่งครับหนึ่งร้อยบาท คุณตาอำนาจน้อมมงคลบ้านติดต่อหมู่หนึ่งนะครับอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับสาธุก็ขอให้ที่กับผมได้เอ่ยรายชื่อนามวันนี้นะครับจงมีอายุมั่นขวัญยืนเป็นร่มโพร่มไทรอยู่กับลูกหลานไปตราบนานแสนนานเทอญ
ขอบคุณกำลังใจครับพี่น้องครั บนะครับ พ้อกัน
สาธุนะครับพี่น้องครับใครที่อยากจะทำบุญก็เรียนเชิญเลยครับพี่น้องครับ
คลิปต่อไปนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม วันนี้มาม่วนนำกันครับมื้อแลงครับ บ้านติดต่ออำเภอเมืองจังหวัดเลย
ท่านจะทำบุญท่านจะ บูชา
ตำบลนาอานนะคร
ในหลังคาพระโบสถ์นะครับ
บ จะปิดฤดูกาลนะครับ
ซึ่งเป็นวัตถุที่
จะปิดฤดูกาลแล้วถือว่าเป็นงานสุดท้ายของ
เป็นสดนะครับ นางมาบัญชี
ฤดูกาลนี้นะครับ จังหวัดเลยนะครับ
จะบูกัน ได้ บูชาวัตถุมงคล
คุณพี่น้องป้องปายสู่สู่คนนะครับ
บนหลังคาโบสถ์นะครับ
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องครับ
วันนี้ แผ่นละ หนึ่งพันบาทนะครับหรือว่าท่านจะมาเป็นหมู่เป็นคณะนะครับรวมกันมาก็ได้หรือท่านจะมาบริจาคสมทบ